วัน เทศแล้วก็ กิเลสไปหลบ มันก็ต้องทำ เนี่ยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น มันทำอย่างหลวงปู่พูด มันทำอย่างหลวงตาพูด มันพูดอย่างหลวงตาทำพูดอย่างหลวงปู่ทำ แต่มันไม่ทำอย่างหลวงปู่พูด ไม่ทำอย่างหลวงตาพูด ไม่ไหวแล้ววันนี้ ไม่มีอะไรหรอก ภาวนาแล้วเข้าเทศภาวนาเดี๋ยวถึงเวลา อย่างนั้นขึ้นมาแล้วก็โอ้โหมันจะหาไม่ได้ แต่เราภาวนาไว้นี่พอถึงเวลาปวดขึ้นมาแล้วเจ็บขึ้นมาไข้ขึ้นมา แล้วก็มีวิชาที่จะแก้ นี่เราถ้าไม่ทำก็มีแต่เรื่องหมออย่างเดียวคิดถึงหมออย่างเดียวไม่เคยคิดถึงตัวเองเลย หมอเขารักษาคนไม่ให้ตายได้ไม่มีใครตายสักคนเลย รักษาคนให้สบายได้มีคนสบายไปหมด มันก็เราก็ไม่ต้องไปบัติเหมือนกันนะ พอแต่หมออย่างเดียว ท่านพูดแล้วพูดอีก ให้พวกเราต้องท่องพุทโธพุทโธถ้ามันไม่พุทโธมันไม่รู้มันไม่เห็น มันจะไปเอาอย่างที่หลวงพ่อพูดหลวงตาพูด หลวงปู่พูด มันเอาไปพูดมันไม่ได้เอาไปทำ <coughs> หลวงพ่อก็ไปกราบ หลวงพ่อจะเรียน ทำงานเสร็จแล้วก็ไปกราบคุยกับท่าน ธรรมะท่านท่านพูดธรรมะ <coughs> ประมาณครึ่งชั่วโมง <coughs> พอเสร็จแล้วก็ไปเดิน เข้าผนังถ้ำ ท่านเขียนไว้ที่ข้างผนังถ้ำว่า <coughs> ใครมาที่นี่ อย่าเอาธรรมะไปพูด เออ ท่านพูดธรรมะเนี่ยท่านพูดให้เราไปปฏิบัติ ท่านไม่ใช่พูดให้เราไปพูด พวกเราไปคอยไป พูดธรรมะแล้วก็เอาท่านมาพูด มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเอาไปเอามาก็ยิ่งฉลาดหนักเข้าหนักเข้าทุกวันเลยเนี่ย เพราะเอาธรรมะของท่านมาพูด แต่ฉลาดตามกิเลสของตัวเจ้าของนั่นแหละ ธรรมะจริงๆมันเกิดขึ้นในตัวเจ้าของพยายามพุทโธพุทโธเข้าแล้วมันก็จะได้เห็น ได้มีสติ มีความเข้มแข็งมีความระมัดระวัง <coughs> การปฏิบัติธรรมะมันมีความระวังอยู่ตลอดเวลา มันมีแต่ภัยทางนั้น ที่จะเกิดขึ้นในในตัวของเราในใจของเรา ถ้าคนไหนมีความระวังคนนั้นก็ปลอดภัย คนไหนไม่มีความระวังก็เสร็จ เอาไปเอามาก็เป็นความเคยชิน พอผิดแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้ไข ผิดแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวก็แก้ไข ไม่แก้ไข เอาไป หนักๆเข้าเลยเคยผิดไม่เป็นไรเลยตอนนี้ เป็นนิสัยไปเลย แต่คนปฏิบัติก็ไม่ใช่ ต้องระวังพยายามมันจะไม่ให้ผิด ไม่ใช่ให้ผิดแล้วค่อยค่อยแก้ตัว ไปแก้ไข นี่แหละเอาไปเอามาผิดแล้วแก้ตัวผิดแล้วแก้ตัวอยู่อย่างนั้นแหละ กลายเป็นนิสัยไปเลย เราปฏิบัติธรรมะจริงๆอ่ะมันกลัวจะผิด ระวังไม่ให้ผิด เออมันก็จะผิดน้อยลง นี่มันปล่อยให้ผิดไปแล้วก็แก้ตัว ผิดไปแล้วก็แก้ตัว ผลสุดท้ายก็กลายเป็น นิสัยไปเลย นี่ ให้พากัน อย่างหลวงพ่อเนี่ย อย่าประมาท ความเป็นความตายไม่ใช่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้พูดเมื่อกี้เนี่ย ลมหายใจเข้าไม่ออกมันก็ตายแล้ว หายใจเข้าไม่ออกไม่เข้ามันก็ตายแล้ว มันจะอยู่ได้ยังไง แต่จิตที่เราปฏิบัติมันไม่ตาย มันเป็น ติดตัวของเราไปตลอด แต่คนไหนไม่ปฏิบัติเสร็จเลย พอจะเราจะล้มจะป่วยจะตายขึ้นมา ก็จะคิดถึงบ้าน คิดถึงของ คิดถึงเงิน คิดถึงทอง คิดถึงไร่ คิดถึงนา เอาอะไรไปมันก็ไม่ได้สักอย่าง แต่ถ้าปฏิบัติธรรมมันมีธรรมะไปถึงตัวมันก็สบาย แต่พวกนี้คิดถึงไร่คิดถึงนาเอาไปเอามานะ ไปเกิดอยู่ในไร่อยู่ในนานั่นแหละมันพอจะตายขึ้นมา มันเป็น ก็อย่างที่พระเจ้าอะไรที่ว่า ก่อนที่จะตายขึ้นมานึกถึงบาปถึงกรรม แล้วก็ให้ทหารไป ไปเบิกเงินของพระคลัง เพื่อจะมาทำบุญกับพระเจ้า <coughs> พอไปไปเบิก ไปที่ทางทางโน้นก็ ไอ้พวกที่เข้าเฝ้าของพระคลังอยู่ก็เอ๊ะพระเจ้านี่เออ มีสติสมบูรณ์หรือเปล่า ที่จะมาเอาเงินเอาทองไปให้ทหารมากลัวสติไม่สมบูรณ์แล้วจะกลัวจะผิดพลาด ก็เลยไม่ให้ พอไม่ให้ไปก็ไม่บอกมันก็กลับไปบอกกษัตริย์แล้วกัน นั่นก็เลยคิดเอ๊ะเงินของเรา เราจะเอามาทำบุญทำไมไม่ให้เรา คิดอยู่งั้นแหละเงินของเราเราจะเอามาทำบุญ ทำไมไม่ให้เรา เออคิดไปคิดมาแล้วก็ ถึงตายเกิดแต่ยาสิ้นตายตาย พอตายแล้วไปเกิดไปอยู่เฝ้าท้องพระคลังเลยออกเลยเข้าเลยออกเลยเข้าอยู่ที่ท้องคลังพระคลังนี่แหละเพราะไอ้จิตที่เป็นห่วง นี่แหละการทำความดี เราจะทำความดี ถ้าเราไม่คิดไม่พิจารณาไม่ใช้ปัญญามันก็เป็นโทษกลายเป็นโทษ นี่แหละ เราถ้าคิดพิจารณาก็ต้องเอาธรรมเอาวินัยของพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้ามาเปรียบเทียบไม่ใช่เอาตัวของเรามาเปรียบเทียบ ถ้าตัวของเรามาเปรียบเทียบไม่มีอะไรที่ไม่ดีดีหมดถูกหมดใช่หมด เพราะฉะนั้นเราจึงบอกเอาธรรมเอาในวินัยมามาเปรียบเทียบ ถ้ามีธรรมมีหลักธรรมหลักวินัยปุ๊บมันก็สบาย <coughs> มันเพราะมันเป็นกลางไม่ใช่เอาตัวเจ้าของมาเป็นผู้รู้ผู้ถูกไม่ใช่ อืม ให้พากัน พยายามอย่าประมาท วันคืนล่วงไปล่วงไปแค่นั้นเราทำอะไรไป เดี๋ยวก็หมดไปหมดไปเดี๋ยววันหมดไปเดือนหมดไปปีหมดไปไปไปเรื่อยๆเนี่ยที่สมเด็จสังฆราชองค์องค์เดิมองค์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  องค์ที่มรณะที่มรณภาพไป ถ้าท่านเขียนไว้ในหนังสือว่าชีวิตนี้น้อยนะ พวกเราคิดว่าเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีอายุมาก โอ้ มันนิดเดียวแป๊บเดียวเองนะ ลองภาวนาดูดิลองกำหนดหลับตาดูดิ มามาถึงนี่สามสิบวันสี่สิบวันห้าสิบวันเดือนปีสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีมาเอ๊ะมันแป๊บเดียวแค่นั้นเอง เนี่ย แต่เราไปกำหนดตามสมมติมันเรื่องว่าเท่านั้นเท่านี้เท่านี้มันมันมันนาน แต่ก็จิตจริงๆปุ๊บมันไม่มีเลยแป๊บเดียวแค่นั้นเอง นั่นแหละเพราะนั้นสมเด็จญาณสังวรท่านถึงว่า ชีวิตนี้น้อยนะ เนี่ย อย่าพากันทำให้ ขาดทุนสูญเปล่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว อย่าพยายาม รักษาศีลปฏิบัติธรรมเอาอริยทรัพย์ไป เพราะว่าสมบัติของโลกมันไม่ไปกับเราหรอก มันก็อยู่กับโลกอยู่อย่างนี้แหละมีกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านมันก็อยู่อย่างนี้ เราต้องว่าบรรสมบัติมนุษย์มนุษย์สมบัติ ที่เราจะไปทางหน้า เราก็จะได้มนุษย์สมบัติไปทางหน้า ถ้าเราไม่เอาอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะติดอยู่กับไอ้สมบัติเนี่ยเรื่องไร่นาผาสอต่างๆนานา ผลสุดท้ายก็จะไปไม่ได้ เราพยายามจะภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเห็นเยอะแยะหมดหมดอะไรเท่าไหร่ นี่ แต่เราไม่ไปภาวนาเราก็ไม่เห็นถ้าภาวนามันจะเกิดขึ้นภายในตัวทุกวันทุกวันมันเกิดขึ้นเรื่อยๆไม่ได้ไปเอาฟังมาแล้วก็มาคุยฟังมาแล้วก็มาพูด เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงว่า ใครมาที่นี่อย่าเอาธรรมะไปพูด แต่เราพูดธรรมดา เอ๊ะสองคนนั้นมาจากไหนวะ นะ เฮ้ยมาจากไหนวะ เราพูดธรรมะให้ฟังมึงพูดเล่น ที่นี่มันที่วัดนะไม่ใช่ที่เล่นนะ พูดให้เพื่อให้รู้จัก เออ ไม่ใช่มาทำเล่นๆพูดไม่ใช่พูดเป็นพิธีนะไม่ใช่เทศเป็นพิธีนะนี่ ถ้าหลวงพ่อพูดเป็นเป็นพิธีเนี่ย เออเอายังไงเทศได้สวยๆให้ได้ดีๆ แล้วพวกโยมก็โอ้เข้าใจเออหลวงพ่อนี่เทศดีเนาะเออเอาซองมาถวายเอาถวายเยอะๆแล้วหลวงพ่อก็ยิ่งเทศใหญ่เลยนั่นคือเทศเป็นพิธีเทศจะเอาตังค์เขา นี่เทศเพื่อจะให้รู้ให้เข้าใจ นี่พระพูดอยู่คุยอะไรกันนักมึงจะคุยมีเวลาคุยกันอย่างเยอะแยะ เออ มันพูดเนี่ยมันไม่ใช่มันอยากพูดนะแต่ไอ้คนอยากพูดมันคือมีการเทศ มีการเทศเยอะๆพูดเอาตังค์เขา นี่พูดจะให้ไปปฏิบัติ พูดจะให้รู้ เออ มันเป็นอะไรกัน พระที่นี่ไม่ใช่พระ ที่คุยพระที่นักเทศนะ นั่นแหละ อยากจะให้รู้อยากจะให้เข้าใจ เอามาทำบุญกันได้อะไร เออไม่ใช่มาทำเฉยๆเหมือนอย่างทุกวันเนี่ยเทศกันเป็นพิธีไอ้ฟังก็ฟังเป็นพิธีแล้วมันจะได้หาอะไรอ่ะ มันก็ได้แต่พิธีนั่นแหละ งั้นมึงก็แต่งงานก็เป็นพิธีแล้วมึงอย่าอยู่ด้วยกันนะดูที่มึงจะได้ลูกไหม นั่นแหละคือพิธี โอ้โห กว่าจะพูดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่นะมัน สู้มาทุกอดหลับอดนอนสู้มาเข้าป่าเข้ารกอยู่ป่าอยู่รก ไม่ใช่มาพูดเล่นๆ ถ้าจะพูดอย่างนั้นเอาไปอ่านหนังสือมาแล้วก็มาพูดเทศเทศเทศ อย่างนี้น่ะ จะเอาเท่าไหร่ก็ได้ อืม แล้วเทศถ้าคนไหนเขาพอเห็นก็เอาเงินถวายเยอะๆเทศมันอย่างดีเลยเออ โยมนี่ดีนะโยมนี่สวยนะโยมนี่ดีงามนะโยมเจริญนะโยมทำอย่างนั้นจะไปไปสวรรค์นะไปนี่นะไปนี่นะมันเทศหลอกเขายังไม่รู้เรื่องเลย หลอกให้คนหลง ศาสนาพุทธมันไม่ศาสนาไม่ใช่หลอกคนศาสนาสอนให้คนรู้จะเข้าหาความจริง ไม่ใช่ศาสนาหลอกลวง ไปพูดโกหกเขาหลอกลวงเขานั่นแหละมันไม่ใช่คำสอนของศาสนาพุทธ ท่านจะพูดขึ้นมาไม่ใช่ท่านอยากจะพูดนะเพราะเห็นคุณค่าของที่พวกเรามาทำบุญทำทานกัน ก็อยากจะให้รู้อยากจะให้เข้าใจ ไม่ใช่ไปทำเป็นพิธีผลสุดท้ายมันก็จะไม่ได้อะไรเลย ได้แต่พิธีอยู่อย่างนั้นเนี่ยก็ที่บอกแล้วว่า เปรียบเทียบให้ฟังชัดๆมึงแต่งงานกันเป็นพิธีแล้วมึงจะอยู่ด้วยกันนะดูที่มันจะได้ลูกไหม นั่นแหละคือพิธี โอ้โห นึกว่าหลวงพ่ออยากพูดมั้ง อืมเอาอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นพากันอย่างที่หลวงพ่อบอกแล้วพูดแล้วพูดอีกอย่าประมาทอย่าประมาท เลินเล่อไปเลย ผลสุดท้ายตายไปเป็นอะไรก็ไม่รู้จุกจกตกแก่เป็นหมาเป็นแมวเป็นไปทั่วหมด นั่นแหละไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเป็นใบ้เป็นบ้าไปหมด นั่นแหละไอ้พวกที่เวลาพระท่านเทศมันไม่รู้จักฟังแล้วก็ไปเป็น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 ใบ้เป็นบ้า ผลสุดท้ายมันยังไม่เห็นอานิสงส์อีก <coughs> พากันตั้งใจรับพรพระเนาะ พระให้พรตั้งใจความความสงบแผ่ส่วนบุญกุศลผลทานไปให้กับผู้มีพระคุณ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพื่อเกิดแก่เจ็บตายเจ้ากรรมนายเวร จนตลอดรุกขเทวดาพรหมเทวดาอากาศเทวาทั้งหมดทั้งสิ้นสำคัญที่สุดคือพ่อแม่ ที่หลวงพ่อพูดทุกวันว่าพ่อแม่นี่แหละได้กายก้อนนี้มาจากพ่อแม่แล้วจึงได้มาทำงานทำเงินหางานหาเงินได้ และจึงมาเรียนหนังสือได้จึงมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีได้ ถ้าไม่ได้พ่อได้แม่เราเราก็ไม่ได้กายก้อนนี้เออเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจ ก็นึกคุณความความดีอะไรแก่ท่านเราทำอะไรก็แผ่ส่วนบุญกุศลให้ท่านเออ เราตั้งแม่ท่านมีชีวิตอยู่ก็ทำนู่นทำนี่ช่วยเหลือท่านนี่แหละคือเป็นสมบัติของมนุษย์เป็นคุณค่าคนเป็นคุณของมนุษย์ ถ้าไม่รู้จักทำอย่างนี้ก็คือสัตว์เดรัจฉาน อย่างที่มันบอกกันทุกวันเนี่ยไม่ต้องไปกตัญญูกับพ่อแม่ไม่ต้องไปอะไรกับพ่อแม่นั่นแหละนิสัยของสัตว์เดรัจฉาน พวกนี้แหละจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหมดอย่างดี เพราะสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันเกิดมาแล้วพอมันแข็งแรงแล้วมันก็ต่างคนต่างไปหนีพ่อหนีแม่ไม่รู้จักพ่อจากแม่จากใครแล้วนั่นนิสัยของสัตว์เดรัจฉาน ถ้าสัตว์ของเป็นเป็นมนุษย์นี่มันจึงรู้จักผู้มีพระคุณกตัญญูกับผู้มีพระคุณ เนี่ยเป็นอย่างนั้น ต่อไปพากันตั้งใจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ทุกขโรคาพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตวา อาเนกันตรายาปิ วินัสสันตุเสสโต กายสิทธิธนาลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง เอ ริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา ตาตาวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลารักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเว
นะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต
กราบพระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมันความผิดพลาดไปเป็นเป็นหมาเนี่ยนะ อ่าผลสุดท้าย มันจะกราบพระไหว้พระเออ พอไม่เป็นก็ต้องเป่าเอา
ไป
ยังไม่รู้เรื่อง
ไปที่
พระเรากับพอดีกันไม่ต้องบอกต้องสอนไม่ทำให้เขาฟังไม่ทำให้เขาดูกินของเขาอย่างเดียว
พ่อเรียกมา
นะ